สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ ผมหมอนัทนะฮะทางช่องดูดวงส่องฟ้า วันนี้วิเคราะห์ชี้โชคกับชาวราศีมีนกันหน่อยนะครับ ชาวราศีมีนนะครับ ช่วงนี้นะฮะถ้าเรามองโชคลาภเราก็มองดาวเจ้าเรือนการเงินก่อน ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินเขาก็อยู่ อยู่บ้านของเขาแล้วนะฮะช่วงนี้นะฮะดาวอังคารนะครับ อาจจะเรียกว่าอังคารผันผวนปุ๊บปั๊บได้มาหวือหวานะครับถือว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ อังคารอยู่ในเรือนการเงินในเรื่องของผลนะครับ สัมพันธ์กับตรีโกณนะฮะในเรื่องของงานการทั้งนั้นเลย นะฮะนะครับจะยุ่งยากนะครับเรื่องการงาน แล้วก็เงินเนี่ยได้แบบมีอริด้วยอาทิตย์เป็นอรินะฮะในเรื่องที่ว่าบางท่านอาจจะมีกู้หนี้ยืมสินลงทุนอะไรยังไง ต่อไปอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกันนะครับ ชาวราศีมีน แต่ว่างานนี้เยอะ งานกับเงินนี้จะเยอะนะครับ ดาวสองดวงนี้ให้กับชาวราศีมีนนะครับ ดาวก็ตามไปเลยนะฮะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่บ้านใครนะฮะก็อยู่บ้านราศีเมษแต่ถอดมาในระหว่างช่วงนี้ระยะนี้เนี่ย เงินจะสัมพันธ์กับดาวศุกร์ในภพเขานะฮะก็เกี่ยวเรื่องที่ทางบางท่านจะเงินทองใช้จ่ายเรื่องที่อยู่ยานพาหนะรถลาก็ได้นะครับความหมายนี้เหมือนกันนะครับ นั้น ดวงดาวของตัวท่านมองในภพของการเงินแล้วก็สัมพันธ์กับดาวศุกร์ศุกร์ศุกร์อยู่บ้านที่อยู่เบอร์บ้านเบอร์ที่อยู่อย่างเงี้ยก็สัมพันธ์ตรงนี้ความหมายนั้นเหมือนกันนะครับสำหรับท่านเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนึ่งตำแหน่งถ้าเกิดท่านจะเอาดาวตรีโกณกันก็ได้นะฮะเราไม่มองชุดในนวางแล้ว ในนวางเขาจะมีสามอยู่บ้านดาวศุกร์เห็นไหมศุกร์อยู่นี่ศุกร์อยู่บ้านดาวพุธก็จะเจอดาวราหูเห็นไหมฮะ สองดวงดาวนี้นั่นแหละครับผม ตรงนี้นะครับแต่ถ้ามาชุดตรีโกณเนี่ยก็จะมีสามนะฮะหนึ่ง ห้า เจ็ดชุดนี้นะฮะชุดตรีโกณเป็นชุดธาตุไฟ ก็เป็นชุดที่สามารถที่ผสมกันในการเสี่ยงโชคได้นะครับชุดตรีโกณก็จะมีทั้งหนึ่ง ห้า เจ็ด สามแล้วก็ศูนย์นะฮะของชาวราศีมีนนะในเรื่องเสี่ยงโชคนั่นแหละครับผมตรงนี้นะครับอ่า ยังไงครับในเรื่องโชคลาภหรือรายได้ของการเงินเนี่ยมีผลอยู่อังคารที่อยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีมีนนะฮะแต่คำว่าอังคารเนี่ยเปรียบเทียบว่า ออกแรงนะฮะขยันต้องทายอังคารนะฮะแต่ชาวราศีมีนก็ต้องออกแรงกันหน่อยนะครับในความหมายนี้เลยนะครับและด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับเพราะว่าอยู่ในเรือนการเงินนั่นแหละครับฟ้องอยู่นะครับให้กับชาวราศีมีนนะฮะ วันที่หนึ่งกันยายนชี้โชคให้นะครับอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในช่วงของวันที่หนึ่งเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะสำหรับท่าน เสี่ยงแล้วก็มีเลขตรงกับในใจของท่านหรือเปล่านะครับก็เอาไปสอดคล้องในการเสี่ยงโชคดูนะครับ วันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีนะฮะชาวราศีมีนนะครับสวัสดีครับ